นี่นะฮะเรียกว่าเป็นการเล่นที่เกิดเรื่องจนได้ หลังจากที่มี Account Account หนึ่งเนี่ยนะครับมีการปลอมเป็น Account ของคุณแม่ของแบมแบม Got seven เนี่ยนะครับในวัน April Fool's Day ครับจนทำให้เกิดแฮชแท็กแฮชแท็กนี้นะครับมีชื่อว่าถือเป็นโอกาสที่ดีของแม่ ซึ่งชาวเน็ตก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ถึงกรณีที่คุณแม่ของแบมแบมไม่พอใจ ที่เคยถูก account หนึ่งเนี่ยรีทวิตไปในทางที่ไม่ดีครับ จึงทำให้คุณแม่แบมแบมเองก็ดำเนินคดีฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท และก็ม หนึ่งหนึ่งสอง หรือคดีที่ไม่สามารถยอมความได้ครับ
ซึ่งทางคุณแม่แบมแบมก็ได้ออกมาโพสต์ Twitter บอกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ก็มีชาวทวิตนะคะบางคนออกมาแสดงความคิดเห็นไม่เห็นด้วยกับการกระทำของคุณแม่แบมแบม เพราะดูรุนแรงเกินไปกับการใช้ ม หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งดูเหมือนว่าผลกระทบจากเรื่องราวในครั้งนี้จะตกไปอยู่ที่แบมแบม Got seven ล่าสุดพี่ชายของแบมแบมก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความประมาณว่า ขอโทษทุกคนด้วยนะครับจากใจจริง เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ขอให้ทุกฝ่ายมีข้อสรุปที่ดี ทาง True Insight ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายค่ะ